สหพันธ์เปตองและโบโลกสั่งแบนไทยห้ามจัดแข่งซีเกม หากชาติไหนฝ่าฝืนจะถูกแบนห้ามลงแข่งขันนานาชาติทันที 2 ปีครับ โดยโอลิมปิกไทยยืนยันว่าพยายามช่วยอย่างเต็มที่แล้วแต่ช่วยได้เท่านี้จริงๆ
ต้องบอกว่าจบไม่สวย เพราะว่า ทาง สหพันธ์โลกเปตองเขาก็ได้ส่งจดหมายมาเมื่อวันที่ 20 เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำก๊อปปี้ให้เป็นภาษาฝรั่งแล้วก็ได้แปลให้ด้วยเป็นภาษาไทยให้สื่อมวลชนได้ดูเองนะครับ ก็คือว่าเขาก็บอกว่าเขาก็ จะไม่รับรองการแข่งขันในซีเกมแล้วนะครับ แล้วเขาก็จะแจ้งไปทุกๆประเทศที่อาจจะมาแข่งขันซีเกม เพื่อว่าไม่ให้มาแข่งขัน ถ้ามาแข่งขันเขาก็ จะ ตัดสิทธิ์ไม่ให้ไปลงรายการอื่นๆอีกเป็นเวลา 2 ปี เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าประเทศอื่นๆใน Southeast Asia ก็คงจะไม่มีใครมาแข่ง
เพราะเรา เป็นเรื่องเซนซิทีฟของประเทศไทย นะครับ และผมก็ไม่เข้าใจว่าความรู้สึกตรงนี้ทำไมการกีฬาถึงรู้สึกช้าเหลือเกิน ในฐานะเป็นนายทะเบียน นะครับ ก็คิดว่าเหมือนกับสหพันธ์โลกไม่มีความหมาย ก็ท่านก็เชิญแข่งกีฬานักเรียนก็แล้วกันนะครับแต่อยู่ในประเทศนี้ก็แข่งเยาวชนแห่งชาติไป ก็เท่านั้นเองนะครับ
ส่วนการกีฬาแห่งประเทศไทยยืนยันว่าเตรียมทำหนังสือชี้แจงไปยังสหพันธ์ผ่านคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ
ก็คือมันอยู่ที่การสื่อสารกันนะครับ เพราะว่าไปสื่อสารบอกว่าเพราะมีปัญหาแบบนี้และการกีฬาไม่ยอมรับและไม่ดำเนินการก็เลย มีเหตุอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมงงมากนะเราคุยกันแล้วเราก็ยอมรับในสิ่งที่คณะกรรมการกลางทำยอมรับในสิ่งที่คณะกรรมการโอลิมปิกดำเนินการนะครับ อันนี้ก็อยากให้มันเคลียร์ว่าไม่ได้มีการมาขัดแย้งนะครับ แล้วก็ยอมรับทุกอย่างนะแต่เมื่อเรามีข้อมูลคนที่ให้ข้อมูลมาบอกว่ามีความไม่เป็นธรรมต่างๆ เรารับฟังและเราต้องส่งข้อมูลไปให้กับคณะกรรมการกลางและคณะกรรมการโอลิมปิกได้พิจารณาครับ
ขณะทางด้านแจ็คสราวุธเจ้าของแชมป์โลกเปตองคนล่าสุดที่อิตาลี วิงวอนให้ผู้ใหญ่ในวงการกีฬาครับหาทางออกร่วมกันเพื่อให้กีฬาเปตองกลับมาชิงชัยในซีเกมในเดือนธันวาคมนี้ที่ไทยเป็นเจ้าภาพให้ได้ครับ
ผลกระทบมันตกอยู่ที่นักกีฬาครับ
กับประเทศชาติ
แล้ว ผมก็คิดว่าผู้ใหญ่ น่าจะมี ข้อมูลครับแล้วข้อมูล ข้อเท็จจริงก็เอามา แก้ไขปัญหาของเรื่อง การแข่งขันซีเกมของเราในครั้งนี้นะครับ ผมก็อยากให้ มันมีจัดซีเกมครั้งนี้ เพราะว่า ตัวน้องๆเองรุ่นนักกีฬารุ่นน้องๆนะครับเขาก็มีความหวังที่จะติดทีมชาติจะเอาผลงานเพื่อประกอบในการ จะขอรับราชการหรือว่าจะขอทุนเรียนฟรีในอนาคตเนี่ยครับ